สวัสดีครับทุกคน วันนี้พาทุกคนมาใส่เบ็ดครับผม ใส่เบ็ดในห้วยนะครับ เป็น
เหยื่อลอย เหยื่อปลาเข็ง
เหยื่อลอย <laughs> เหยื่อปลาเข็งครับ
เออ ไปแต่โอ้
เดี๋ยวมาตามลุ้นกันว่าวันนี้เราจะได้
หรือไม่ได้
<laughs> ตั้งเป้าไว้วันนี้ไม่น่าพลาดนะครับเหยื่อ นี่ ปลาเข็งใหม่ๆ แข็งแรงมาก มารอลุ้นกันช่วงแบบดึกๆ ทุกคน ว่าจะมีแต้มมาเห็นหรือเปล่า รอลุ้นกันครับ
บิดล้อ
ตอนนี้ทุ่มกว่าแล้วครับ ใส่เบ็ดยังไม่เสร็จ
ทุ่มกว่าเบ็ดยังไม่หมดเกินครึ่งเลย
ไต่เบ็ดใส่ไปครับ ใส่หมด
กว่านี้บ่ดึกบ่
มีแววแล้วครับ กดบ่
เออ กดน้อย กระทืน
มาครับ ตัวแรกของเรานะครับ
ส่วนมากก็รุ่นนี้ละ นอกจากเบ็ดใหญ่เลยมันถึงจะเป็น
โอ้ ไซส์สวย ไซส์สวย
สายรุ่นนี้เราเอามาคืนส่วนมาก นี่เราจังเอ็ดคือสายมันยานเว้น แต่ว่าเราต้องเกลียวซื่ออันนั้น เอ็ดสายยาวอยู่ฮะ เราก็เกลียวซื่อโหมันเว้น เวลาเพราะนั้นคือนี่มันลอยได้สบาย เวลามันถือมันจังดึงออก ยึดสาย โอ้ โซนแบบนี้สิ ง่าย ข้างคือจะ โอ้ ยึดไว้ค่ะ คือ ง่ายคือขึ้น มีปลาก็ดี
กินเลิกบ่
นี่แล้ว ครีมตัวนี้มันหนา มันบ่ขาดปะเลย
ตัวแรกไซส์สวยครับ เติมเหยื่อแล้วไปใส่เสร็จครับ เบ็ดเราก็ยังใส่ไม่เสร็จนะครับ ไปครับผม ลุยกันต่อครับ โอ้ ดึงแฮงเลยเนาะ โอ้ ไซส์
ไซส์เล็กนี่ ก็บ่มีไซส์เลยเนาะ รอบเนาะ มันเป็นไซส์
หลังจากที่เราใส่เบ็ดเสร็จนะครับ เราก็มายามรอบดึกนะครับ ไซส์กำลังน่ารักน่าลุ้น นี่ ถูกแล้วทุกคน น่าจะตัวที่สี่ของคืนนี้ ตัดเงี่ยงออก
ค่อยๆ ขยับตื่น <laughs> ตื่น ตัวน้อยๆ โอ้
ตัวที่สี่ของค่ำคืนนี้ครับ ตัวนี้ไซส์ใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ กลัวหลุด กลัวหลุด อุ้ย
ปักนี่แหละ
อุ้ย
โอ้ย ปักนี่แหละ
ซ้ำๆ ตัวแรกเหรอวะ
ฮะ จับตัวแรก ตื่นกว่าตัวแรก ตัวแรกที่เฮาเอานะ ตื่นกว่า
เฮ้ย
ได้ลุ้นหลักขึ้นไปแล้วใครแน่ ดูนะครับ เบ็ดกับปลานะครับ คนละเรื่องกันเลย <laughs> เบ็ดกระจิกนิดเดียว อยากให้เบ็ดโตๆ นะมันถูก โอ้ เกาะหินเทิงนี้นะ ใครนี้มันอยู่ นอกจากมันละถอนกำหักไป คันกับล่า ตายหัน เกาะครับ
ถ้ามาช้านี่มีหัก
มีหัก มีหักกับเบ็ด สีจะเละเลยแหละ โอ้ สมพอมันจะมีลูก เอาแถวออกก็ยังเนี้ย ว่ายน้ำหลายนี่เลย หลายแล้วน้ำนี่ก็ได้
ไปครับผม ลุ้นกันต่อ เราอยากจะเจอไซส์ที่ไซส์โล ไซส์โล ไซส์ใหญ่กว่านี้
เร้าใจเยอะยาม ไปที่นี่เลย มีเหยียดไปพอให้มันเด้อ นี่ก็เดี๋ยวมันถึง นึกว่าจะโตๆ นะครับ ลงมาห้วยใหญ่ๆ เจอแต่ไซส์มินิ ยังไม่ได้เจอไซส์ใหญ่ๆ เลย
ส่วนมากก็จะเป็นไซส์นี้
หลานมัน หลานมัน มันตำมือคือเมื่อคืนเลยนะ คืนนี้จะไข่ไปเจ็บเลย
นี่คือผลงานรอบแรกของเรานะครับทุกคน
รอบแรกที่ตี
นี่ครับ ปลากดล้วนๆ รอบแรกครับผม เดี๋ยวเราจะพักแล้วก็ ใกล้ๆ เช้าเราก็จะเก็บกู้กันนะครับ
มันมีถึง มีที่เหี่ยว เสือมีเฮาเหี่ยวมันซื่อๆ เอาเหี่ยวมันมากัดเลยนะ ลุ้นขึ้นไปแล้วนะ เส้นเล็ก
ตอนนี้เราก็มาเก็บกู้เบ็ดแล้วนะครับทุกคน
ยังไม่ได้อะไรเลยทุกคนเนี่ย
นี่ไซส์นี้เราต้องการ โอ้โห
เราต้องการไซส์นี้แต่มันหายาก
หายากมาก เจอแต่ไซส์เล็กนะครับ ได้มาประมาณสี่ห้าตัวแล้ว ช่วงเช้านะครับ เช้าเก็บกู้เบ็ด เบ็ดร้อยหลัง
เกือบหลุดนะเนี่ย เกาะหินเตอร์นี่ โอกาสหลุดสูงอยู่
เฮ้ย ไปครับผม ลุยกันต่อครับ
ผมมีปีนี่ ตัวนี้คือมีปีนี่จ้ะ
ปลาบู่ โอ้
เสียบู่น้อย มันไม่ใช่เสียบู่หลวง มื้อเช้านี้เสียบู่หลวง ปล่อยไป โอ้ย ซ้ำเดียวกับตัวละลิตรเลย ว่ามันเป็นสองตัว
ปลาเผลอ
ปลาสูบ
เอา มันก็กินบ่
กิน ปลาสูบนี่ให้กิน มันหลายตัวกันเลย เลี้ยงมากก็ปลาสูบเลยแหละ
โอ้ กระสูบ กระสูบ
กระสูบตรัสรู้
ดูเบ็ดเราครับ แล้วก็ดูผลงาน
<laughs> ดูเบ็ดกับปลาสิ
ไปใส่ผิดวังครับวันนี้ ปลายังไม่ลงวังใหญ่ครับ ตอนนี้เราก็กู้เบ็ดมาเสร็จแล้วนะครับทุกคน
ดูเบ็ดนะครับ <laughs> สามคัน
เบ็ดเป็นร้อยนะครับ ได้ปลาตอนเช้านะครับทุกคน เนี่ย 10 ตัวนะครับ ตอนเช้า 10 ตัว
โอ้ย ตาย ตาย ตาย
อันนี้เมื่อคืน เมื่อคืน นี่ผลงานเมื่อคืนนะครับ เดี๋ยวผลงานรวมเดี๋ยวเราจะไปชั่งที่บ้านนะครับ ว่าจะได้กี่กิโลนะครับ เดี๋ยวเราไปชั่งให้ดูครับ ถึงบ้านนะครับ นี่ครับ ใส่เบ็ด
ของเฮาซื้อวานนี้ยังได้ฮอด 10 กิโลพุ้น
เดี๋ยวไปลุ้นกันที่บ้านนะครับ ว่าจะได้สัก 3 กิโลหรือเปล่า
นี่โหลด เหรียญ
นี่เราต้อง
มินิ
นี่อยากได้รุ่นนี้นะครับ เอ๊ะ แต่ได้แต่รุ่นลูก อยากได้รุ่นพ่อรุ่นแม่มัน
มีแต่ไซส์มินิ
นี่เราต้องการอย่างนี้ 3 ตัว 4 ตัวโล ปลาบู่เนี่ย อร่อยครับ เนื้อแน่น กระสูบ
ปลาวันเกิด ปลาวันเกิด อย่างนี้แหละ ใครว่าได้กินของสด ว่าตัวนั้นอยู่มันคือตายวะ มีวิก็ตาย เมื่อวานนี้เปลือกมันไปเหลืองหมด มันตาย มีใครแน่ ฮะ ล้างเบ็ดก่อน
ไปครับผม เดี๋ยวไปที่บ้านไปชั่งดูว่าจะได้กี่กิโล ชั่งคร่าวๆ โอ้ อย่างนี้ 5 กิโลนี่ 5 กิโลนี่ เดี๋ยวลุ้นต่อกันที่บ้านครับผม ไป 4 กิโล 3 ขีดเลย
จักคนนี่นะ